คำถามเพิ่มเติมนะครับ ตอนสัมภาษณ์งาน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายแต่ละคำถามให้ฟังครับ คำถามแรกนะครับ แนะนำตัวให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมครับ ภาษาอังกฤษนะครับก็จะพูดว่า Could you tell me about yourself? Could you tell me about yourself นะครับ แนะนำตัวให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมนะครับ การตอบคำถามนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ชื่อนามสกุลนะครับ อายุนะครับ ที่พักอาศัย ประสบการณ์ในการเรียนและการทำงานนะครับ คำถามต่อมานะครับ จุดแข็งของคุณคืออะไรนะครับ What are your strengths นะครับ What are your strengths นะครับ จุดแข็งของคุณคืออะไรบ้างครับ เพื่อนๆอาจจะตอบไปก็ได้นะครับว่าเราอาจจะมีจุดแข็งในเรื่องของภาษานะครับ จุดแข็งในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานเป็นต้นนะครับ มีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนของคุณคืออะไรบ้าง What are your weaknesses นะครับ What are your weaknesses นะครับ จุดอ่อนของคุณมีอะไรบ้างครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจบมาใหม่นะครับ ก็จะบอกไปว่าจุดอ่อนก็จะเป็นเรื่องของยังขาดประสบการณ์ในการทำงานนะครับ แต่ว่าก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่นะครับ Why do you want to work here นะครับ Why do you want to work here? ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่ครับ คำตอบที่แนะนำนะครับ ก็จะตอบไปว่าเป็น company นะครับที่ดีน่าเชื่อถือนะครับ ที่มีความมั่นคงนะครับ หรืออาจจะตอบไปว่าเป็นงานที่ดีที่ชอบทำตามความฝันนะครับ การสอบสัมภาษณ์งานนะครับ ถ้าเรารู้จักการเก็งข้อสอบคำถามคำตอบไว้ก่อนนะครับ เราก็จะได้เปรียบคนอื่นนะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ